月初一过新年。
สวัสดีค่ะ
来
ซินเจียโยอีซินนี่หัวใจ สวัสดีค่ะ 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 ทักทายกันหน่อย
运气。
ซินเจียอยู่อีซินนี่หัวใจอ่างเปาตัวตัวกาเฮงเฮงรวยรวยทุกคนนะคะ มาเจอกันยามบ่ายค่ะ วันนี้วันดีนะคะ วันนี้วันเฮง วันนี้เป็นวันที่ ขอให้ทุกๆคนเจอแต่สิ่งดีๆ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวังดั่งใจปรารถนาสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆรวยๆกันทุกคนเลย หวังเงินได้เงินหวังทองได้ทอง ขอให้ทุกคน มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมีจิตใจที่ผ่องใสและที่สำคัญนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงอีกหนึ่งเทศกาลก็ขอให้เราทุกคน การ์ดอย่าตกค่ะ การ์ดอย่าตกค่ะ การ์ดอย่าตกนะคะ การ์ดอย่าตกนี่ไปไหนมาไหนหรือว่าพบเจอผู้คนมากมายในวันนี้อย่าลืมนะคะแมสค่ะแมสหน้ากากอนามัยของเราสเปรย์แอลกอฮอล์เจลแอลกอฮอล์นี่นะคะ เราต้องย้ำเตือนกันทุกวันเลย การ์ดอย่าตก การ์ดอย่าตกนะคะ เจอกันเป็นประจำทุกวันนี่มีปืนยิงด้วยปิ้ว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  มาค่ะเจอกันเป็นประจำทุกวันสวัสดีทุกๆคนที่แวะเวียนเข้ามาทักทายกันนะคะ อย่างที่บอกค่ะว่าเราก็มีอีกหนึ่ง item ดีๆ มีอุปกรณ์ network ดีๆ จาก King IT มาแนะนำเช่นเคยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวันไหนเวลาไหนก็ตามนะคะ King IT ของเราก็จะสลับสับเปลี่ยนช่วงเวลาสลับสับเปลี่ยนหมุนเปลี่ยนกันมาให้ความรู้ แนะนำอุปกรณ์ network ดีๆ ให้ท่านทุกคนได้รับชมกันตลอดทั้งวันแน่นอน วันนี้นะคะ วันนี้ก็มีอีกหนึ่ง item ค่ะ ตัวนี้นี่ค่ะ เป็นตัว top hit ติดตลาดอีกตัวหนึ่งที่แอดมินอยากจะบอกว่าตัวนี้นะคะทุกๆคนหรือใครที่ยังไม่ได้ลอง ยังไม่ได้ test ยังไม่ได้ทดสอบการใช้งาน คุณ ถือว่าคุณพลาดแน่นอนค่ะ มาดูกันนะคะ วันนี้เป็นเราเตอร์ 4G Wi-Fi ภายใต้แบรนด์ Total Link ค่ะ นี่ ตัวนี้นะคะเป็น และอีกหนึ่งไอเทมเด็ดจาก King IT นะคะ เป็น Wi-Fi Router ที่ใส่ซิมแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตได้ทุกเครือข่ายค่ะลูกค้า ตัวนี้นะคะเป็นทั้งเราเตอร์แล้วก็เป็นตัวใส่ซิมได้ด้วยเคลื่อนย้าย ไม่ว่าจะใช้งานบนรถยนต์ รถตู้ รถทัวร์ไม่ว่าจะใช้ภายในครัวเรือนหรือทำเป็นธุรกิจ หรือจะเอาไปวางตามตลาดทั่วๆไปเปิดท้ายขายของไลฟ์สด ตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นเราเตอร์ 4G Wi-Fi ภายใต้แบรนด์ Total Link ค่ะ นี่เลย ภายใต้การจัดจำหน่ายจากบริษัท King IT Network และที่สำคัญนะคะ มาพร้อมกับการรับประกันแบบ Lifetime จาก King IT ตัวนี้ไอเทมเด็ดแน่นอนค่ะ ดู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 ตัวนี้นะคะ สามารถรองรับผู้ใช้งานได้มากถึง 64 User กันเลยทีเดียวค่ะ ใส่ซิมอินเทอร์เน็ตได้ทุกค่ายค่ะ และที่สำคัญนะคะ รองรับการทำงานได้มากถึง 64 User ทั้งนี้และทั้งนั้นขึ้นอยู่กับความแรงของแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตด้วย และก็ขึ้นอยู่กับความเสถียรในพื้นที่นั้นๆที่เราจะไปใช้งาน ก่อนที่เราจะนำอุปกรณ์ไปใช้งานโปรดตรวจสอบ ความเสถียรของเครือข่ายอินเทอร์เน็ตเป็นอันดับแรกค่ะ แต่ที่สำคัญของเรารองรับทุกเครือข่ายอินเทอร์เน็ตแน่นอนค่ะ มาแกะดูข้างในกันเลยดีกว่าค่ะว่าไอเทมตัวนี้มันเด็ดตรงไหนนี่ ตัวนี้นะคะเป็น AC 1200 รองรับ 2 คลื่นความถี่เช่นเคยค่ะ สามารถรับและส่ง ความถี่หรือความเร็วได้ 2 คลื่นความถี่ก็คือคลื่น 2.4 สามารถรับและส่งความเร็วอยู่ที่ 300 และคลื่น 5G สามารถรับและส่งความเร็วอยู่ที่ 867 เมกะบิต per sec ค่ะ แกะกล่องออกมาก็จะมีนี่เลยค่ะอะแดปเตอร์นี่ มาพร้อมกับการรับประกันจาก Voice King ค่ะ มีถาดซิมใส่มาให้เรียบร้อยตัวนี้ไม่ต้องห่วงค่ะว่าซิมเล็กซิมใหญ่ถาดเล็กถาดใหญ่ ตัวนี้แก้โจทย์มาเรียบร้อยค่ะ แล้วมาดูที่ตัวอุปกรณ์นี่เลยค่ะ ใหม่กริบแกะกล่องออกมาเลย นี่ว้าวว้าวว้าวมี QR code จาก King IT ด้วย นี่สแกน QR code จาก King IT ได้ด้วยค่ะ ตัวนี้นะคะเราก็จะมีเสาด้วยค่ะ นี่ มีเสา LTE 2 ต้น นี่ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการรับและส่งสัญญาณได้ดีมากๆค่ะ เพิ่มเสาสัญญาณเข้าไปก็จะทำให้ประสิทธิภาพการทำงานหรือการรับส่งข้อมูลได้รวดเร็วและดียิ่งขึ้นค่ะ ตัวนี้นะคะเมื่อเราอุ้ยลูกแม่ร่วงขอโทษค่ะ ตัวนี้นะคะ เราก็ใส่เสาเข้าไป ตัวนี้เป็นเสาที่สามารถถอดได้นะคะ นี่ประกอบร่างให้เขาออกมาแล้วหน้าตาก็จะเป็นเช่นนี้ค่ะ ไปดูที่ตัวด้านหน้าของอุปกรณ์กันเลยค่ะ ด้านหน้าของอุปกรณ์นะคะ ด้านนี้ ด้านหน้าของตัวอุปกรณ์นะคะ หลังจากที่เราประกอบเสาเสร็จแล้วมาดูมีอะไรบ้าง ตัวนี้ก็จะเป็นสแกน QR code จาก King IT ที่ตัวอุปกรณ์ก็จะมี Voice King ค่ะ ในการรับประกันข้างหลังก็จะมีพอร์ต LAN และพอร์ต WAN ให้เรียบร้อยค่ะ เราเตอร์ตัวนี้ใส่ซิมเป็น pocket เป็นเราเตอร์ที่สามารถใส่ซิมตรงนี้เป็นช่องใส่ซิมค่ะ มีทั้งพอร์ตแลนให้ด้วยเรียบร้อย และข้างหน้าค่ะ จะมีปุ่มไฟแสดงสถานะตัวนี้ นี่ดีไซน์มาสวยเรียบหรูค่ะ พร้อมช่องระบายอากาศที่สอดคล้องกับการใช้งานในประเทศบ้านเราได้อย่างดี และที่สำคัญตัวนี้นะคะ ปุ่ม2อันนี้ ตัวนี้สามารถแขวนได้ค่ะ ลูกค้าตอบโจทย์หัวใจช่างแน่นอนค่ะ ตัวนี้สามารถแขวนได้นะคะ มีปุ่มกันลื่นให้เรียบร้อยค่ะ
生意兴隆
นี่ที่เสาอุปกรณ์ก็จะมีการปั๊มนูนนี่
接福
ปั๊มแบรนด์ Total Link นะคะ นี่ปั๊มนูนที่แบรนด์ Total Link ค่ะ สวยงามไหมคะ เป็นไง นี่ สวยงามมากค่ะ นี่ตัวนี้อย่าลืมนะคะถาดใส่ซิมอยู่ตรงนี้ สามารถรองรับซิมอินเทอร์เน็ตได้ทุกค่ายค่ะ ตัวนี้นะคะตอบโจทย์มากๆค่ะ จากราคาปกตินะคะ ราคาปกติทั่วไปอยู่ที่ 3,900 บาทค่ะ ตัวนี้นะคะ ราคาปกติอยู่ที่ 3,900 บาทค่ะ เราจัดโปรโมชั่นพิเศษพิเศษไปเลยค่ะ
新年一到
3,900 ไม่ขายนะคะ 3,900 ไม่ขาย จัดราคาพิเศษในวันเฮงเฮงวันตรุษจีนเทศกาลปีใหม่ไทยของเรา วันนี้นะคะจัดราคาเพียงแค่ 3,500 บาทเท่านั้นค่ะ นี่ จัดราคาพิเศษพิเศษกันไปเลยเหลือเพียงแค่ 3,500 บาทเท่านั้นค่ะ 3,500 บาทจาก 3,900 บาทนะคะ จัดโปรโมชั่นราคาพิเศษในช่วงไลฟ์สด 1 ชั่วโมงนี้เหลือเพียงแค่ 3,500 บาทเท่านั้นค่ะ รับ 1 ตัว inbox กันเข้ามาเลย รับ 2 ตัว inbox กันเข้ามาเลย จัดส่งฟรีทั่วไทยนะคะ จัดส่งฟรีทั่วไทยอย่าลืมนะคะ และที่สำคัญค่ะ ซื้อ 1 ตัวในราคา 3,500 บาทแล้วนะคะ ว่าถูกแล้วจัดโปรโมชั่นวันพิเศษแบบนี้นะคะ 2 ตัวลดราคาเหลือเพียงแค่ เท่าไหร่ดีนะ เท่าไหร่ดีนะเท่าไหร่ดีนะ 3,500 บาท 3,500 บาท 1 ตัว
祝你快乐
2 ตัวเราก็ขายกันไปเลย ตัวเราก็ขายกันไปเลย 6,000 บาทถ้วน นี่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  สองตัวเราก็ขายกันไปเลยนะคะ เหมาไปเลย 5,999 บาทเท่านั้นค่ะ เป็นไงเป็นไงเป็นไง สองตัวเหมารวมๆกันไปเลยใน1บิลเท่านั้นนะคะใน1บิลเหมารวมๆกันไปเลย2ตัวกับ AC 1200 Wi-Fi Router 4G ค่ะ2ตัวรับพร้อมกันไปเลยจัดราคาพิเศษเหลือเพียงแค่ 5,999 บาทเท่านั้นค่ะ สินค้าดีๆ ราคาโปรโมชั่นเด็ดๆ แบบนี้มาพร้อมกับการรับประกันแบบ Lifetime จาก King IT ที่นี่ที่เดียวแน่นอนค่ะ และที่สำคัญนะคะ นโยบายดีๆ แบบนี้ต้อง King IT ที่เดียว ไม่มั่นใจอย่าเพิ่งซื้อนะคะ King IT ปล่อยแคมเปญดีๆ รัวๆ กันออกมาเลย ยืมก่อนมั่นใจค่อยซื้อนั่นแน่ เงื่อนไขเป็นอย่างไรโทรเข้ามาสอบถามกันได้ค่ะที่ฮอตไลน์ King IT 02-419-0555 เราจะมีเจ้าหน้าที่คอยให้คำแนะนำและตอบคำถามได้ทุกคำถามแน่นอนค่ะ และที่ลูกค้าสนใจสินค้านะคะ ใกล้สาขาไหนไปสาขานั้นค่ะ เพราะว่า King IT ของเรามีสาขามากถึง 23 สาขาทั่วประเทศนี่ 23 สาขาทั่วประเทศใกล้สาขาไหนไปสาขานั้นเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ ขายของกันเลยจ้า 3,900 ไม่ขายนะคะ เหลือเพียงตัวละ 3,500 บาทเท่านั้นค่ะ ถ้ารับ 2 ตัวเปิดไปเลยในบิลเดียวนะคะ เหลือเพียงแค่ 5,999 บาทเท่านั้นค่ะ สนใจสินค้าสอบถามข้อมูลกันเข้ามาได้เลยนะคะ King IT ยินดีให้บริการตลอด 24 ชั่วโมงและ 23 ศูนย์บริการทุกวันค่ะ นอกจากช่องทาง Facebook การไลฟ์สดแนะนำสินค้าในทุกๆวันแล้วนะคะ King IT ยังตอบปัญหา network อีกหนึ่งช่องทางที่ King IT สด on sale บนเพจ King IT ค่ะ นอกจากที่เราช้อปปิ้งสินค้าออนไลน์แบบนี้แล้วในยุค distancing แบบนี้แล้วนะคะ นอกจากไปที่ตัวแทนจัดจำหน่ายของ King แล้วไปที่ศูนย์บริการของ King แล้ว เรายังเปิดช่องทางออนไลน์ให้กับลูกค้าเพื่อความสะดวกสบายในการจับจ่ายใช้สอยได้อีกหนึ่งช่องทางคือ Lazada และ Shopee ออนไลน์นั่นเอง นี่เลยค่ะ สนใจสินค้าอย่าลืมนะคะ ทักทายกันเข้ามาได้เลย King IT ยินดีให้บริการจ้า วันนี้เฮงๆรวยๆนะคะ อั่งเปาตัวตัวใกล้กิจการเจริญรุ่งเรืองทุกๆคนนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงปลอดภัยทุกๆคน สวัสดีค่ะ